ซักแน่ทั้งไข่
ซักพร้อม
โด
โอ้ โดย ซักใน
ก็ขอกราบสบายดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ทุกคู่ทุกคนเลยพี่น้องเนาะวันนี้ก็มา พบกับแช่ม Channel เช่นเคยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปตามติดชีวิตแม่ลูกเจ็ดนะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่2พี่น้อง มื้อนี้ก็เตรียมไว้ว่าพาไปตามติดชีวิตแม่ลูกเจ็ดคือเก่าพี่น้องเนาะไป บ่ช้าเสียเวลาเฮาก็ไปรับไปชมเราเลยนะพี่น้องเนาะว่าเราสิเอาหยังไปให้ แม่ลูกเจ็ดกันเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าเราสิไปช่วยเหลือหยังเนาะพี่น้องเนาะไป เอาไปหาไปชมกันเลยพี่น้อง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าเตียงทอง
โดยสบายดีอ้ายสบายดี
Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าเตียงก็มาหาแม่ลูกเจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาข้าวมาให้เรามื้อนั้นว่า เราบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยเราจมก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้บ่าเตียงเนาะ
อ๋อ
ซื้อข้าวมาให้เรากระสอบหนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาเงินให้เราอันน่ะ เพื่อให้เราไป ซื้อกินหืดกินยาแหละเพราะว่าเราก็บ่สบายอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มาฮอดแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่จานนั้น แล้วก็บ่เสียงไปใช้หลายบ่เสียงน้อย
โอ้มาสามคนวันนี้พี่น้อง
โอ้ โดยมานำกัน3คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ้าว
มาสามคน
ใช่แล้วเอ้าไปใช้บ่ได้ลูกเต้าสบายดีเอ้ย สบายดีใช้ลูกไปใช้บ่แหละ
ลูกอยู่บ่ครบอันนี้พี่น้อง
ไปแล้วไปใช้
ยันไปเฮือนดอก
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เด้อแท้
ตำหูกบ่ตำสิ้นบ่นี่นะ
โดย
ตำแบบไหนตำให้เบิ่งด้วยฮะ
คลิปที่แล้วลูกเต็มเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เอาตำสิ้นเนาะตำเอา
โอ้ตำสินอยู่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยสิ้นก็เอาตกละ
สินก็ตำซะเองพี่น้อง
เอานี่มุงไว้ฝนตกบ่
บ่
โอ้
บ่เมื่อวานคอยกู้ขึ้น มองกัน
โดย
โดยมงมันแดดนี่แดด
อ๋อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยใครแล้วว่าบ่สบายฮะ
ใครแล้ว
ใครแล้วบ่ซื้อกินแล้วบ่ยานะเฮาเงินให้นะ
โดย
โอ้
ลูกก็กำลังน่าฮักไปเนาะ
ซักแน่ทั้งไข่
ซักพร้อม
โดย
โอ้โดยซักในสุขศาลาเนี่ยบ่
โดย
อ๋อ โดยเอาตามแบบไรฮะเบิ่งหาวิธีให้เบิ่งด้วยฮะ
บ่เห็นหน้าเลยนะพี่น้องให้ตำหูก
โอ้สอดเข้าจังซี่บ่
โดย
โอ
บ่เห็นโดน้ละ
โดยพี่น้องเอ้ย อ๋อเอาอันที่มันเป็นลายนี่มันเป็นน้ำผ้าเนี่ยบ่เอ้ย อ๋อมันเป็นไม้นี่ก็ไม้ก็เป็นลายได้นี่เนาะ
โด โด
โอ้ โดย โอ้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เคยเห็นแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
แม่น
พ่อแม่ บ่เตียงก็ต่ำอยู่ตะกี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นไปย่าแล้วเนาะ
ข้อยเคยเห็นแต่น้อย
แต่เดี๋ยวนี้ยังในหมู่บ้านนี่ก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย โต ฝนก็มาเลยพี่น้องเอ้ยไปขึ้นเฮือนผมไปเดี๋ยวจะเอาเข้ามาให้ ยังบ่ครบพี่น้องเอ้ย อันนี้ขาดคนหนึ่งเนาะ6 คน
คน
โอเคบ่เป็นหยัง
ลูกบ่เฮ้ย
โอ้ไผชาน่ะ ทีมงานบ่น่ะ <laughs> ทีมงานเจ้าบ่ล่ะ ทีมงานเจ้าบ่หมู่เจ้าบ่
ป้าชา
โอ้
อันนี้ลูกนะถ้าอันนั้นก็ดง
โดยอ่ะไปขึ้น ฝนมาเลย
นะแต่
เป็นยังหามบักอันมันเป็นอะไรล่ะสบายดีด้วยฮะ
มันไข่
หน้าคือซีดๆเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันไข่มันเริ่มไข่อันนั้นมันเมื่อไปเหตุงานน้ำพอ
เห็นงานยังไงน่ะ
ไปกอเต้าหั่นหากับเมือ
ไปก็เตา เบิ่งพี่น้องเอ้ยสภาพ มุมเมาเบิดเนาะ
ไข่มันเริ่มไข่
กินยาแล้วบ่ บ่ได้กินอีกเลย
ไม่ได้กินหาก็ขายยาคอยก็หมดละ
บ่จันยาให้น้องเพิ่น โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย เหมาะเจาะพอดีเลยเนาะ
เฮ็ดงานเมื่อยพี่น้องจะเป็นไข้
ละเอาละนมมือเอาแน่นมมือเอาแน่ของน้ำพ่อใหญ่น่ะ
นั่นมือกลับ
โดยป้าขึ้นไปเฮือนก่อน
นั่น
ขึ้นเทิงกันละ
สู้ชีวิตสุดยอด
ตัวดอนในช่องไม่รู้ รอหาในเกรนช่วยจะ
แม่เช้าแล้วก็
รอไว้
มายังกันน่ะ
ขี้ไก่
ขี้ไก่ เอ้า
รอหาแน่น
ไก่ขึ้นเฮือนทั้งชานบัดนี้เนาะ
ป้าเลยเทไม่ฮอนด้วย
พี่น้องเอ้ย เอาล่างก่อนล่างก่อน
ก็ไปจิเทฮะ
โอ้เจ้ากระทึกอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยกระทึกอยู่ กินข้าวกินน้ำแล้ว
มื้อนี้ 1 2 3 4 5 6
กินแล้ว
ได้ยังกินมานี่
มื้อนี้6 คนคนหนึ่งบ่อยู่พี่น้อง
กินนะ กินปลาแต่เมื่อวานนี่
ปลายังเอ้ย
ปลาลูกคอยไปตึกแห่น้ำข้าว
ลูกไปตึกแห
จ้า
โดยเบิ่งหล่ามันตาแดงๆนี่กินยากินได้ล่ะ
ฮอนก็โตปลา
กระตูห้อนซ้ำ โอ
ฮอน้
โดย
จ้าที่แล้วนะ
ฮะ กินไหมล่ะกินไหมไปกินยาก็กินแล้วเข้านะ
ก่อนเด้อได้เท่ แต่ก็เอามาเด้อไป
ใช้น้ำมีบ่น้ำ เอาน้ำมาดูฮะอันน่ะบ่จานน้ำแล้วรถทำมาให้น้องเพิ่นกินยาเนี่ย
เอ๊ะ ก็ แต่มีได้
โดย
เป็นไอ
จับ
เอากินก่อนล่ะกิน2 เม็ดเด้อ บ่มีฮอดยาติดเฮือนติดชานซั่นบ่ ยาอยู่เฮือนนี่บ่มีบ่ยาดีไข้ให้ลูกนะโอ้
ขอกินหมดเลย
โดย
กินข้าวมือ
เอาน้ำนี่ เอาละ
ไอ้เด้อ
โหดโพตากพลบ่หรือจังไดแข่งพลบ่
บ่เธอไม่ได้ตาก
อ๋อ เป็นไข้เป็นหนาวใช่เนาะ
ตากกรอกอปังจดหาวชิรุนจดเด้อ
กินละกิน2 เม็ดนั่นแหละเออกินรอดกินรอด
นอนทางที่ดินเลย
นอนคาขี้ดินเลย อ๋อ
เมื่อยแห้ง
เออกินกินกิน โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินน้ำในลายด้วยนะเด้อเป็นบ่สบายนะ
เมื่อนั่นบัด
หน่อยชื่อ
เมื่อนั่นบัดแม่ไข่พี่น้อง มาเมื่อนี้บัดลูกไข่
เก็บไว้เก็บไว้ อันสุขศาลาอยู่ในบ้านนี่ใกล้ๆอยู่บ่
นี่ในบ้านนี่ก็มีสุขศาลานี่อยู่นี่แผนในบ้านนี่ก็มี
โดย เจ้าพาลูกไปหาหมอเลยเด้อเขาสิเอาเงินให้เด้อ
จ้า
มื้อนั้นเจ้าที่เช้านั่นก็เจ้าไปซักยาบ่
ขอทางสลองแม่
ใส่สุโลมพ่อ
ใส่สโลม
ถุงนึงเท่าไรอยู่ในเฮือนนี่
70
เพิ่นมาใส่อยู่เฮือนพี่
บ้าลูกเขาน่ะไปส่ง
โอ้
ตะกูอ่ะน่าตะกูเจ๊อายนะน่าตะกูเจ๊เอ้
นั่งลงนะนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวว่าเอาขนมให้ได้ขี้ดื้อนะ
ตะกูนะ
โอ้พี่น้องเลย
อันนี้ก็หาก็ได้อันนี้
อันนี้ก็คืออันนั้นก็ไข่คือกันอันนั้นก็ไอ้ฮอกฮอกอยู่หมอน้อยนะ
อันนี้อายจนตลอด
เป็นปอดประจักบ่
ปอดนะ
บ่ได้ไปกวดเบิ่งบ่ซะ
มีแต่คนเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้อง แม่อ้ายน้องเป็น
คอยก็หามานี่ลูกเมื่อวานนี่ก็เคยนอน
เมื่อวานนี่ก็นอน
นอนใส่สโลมไข่ลุกไม่ได้เจ็บหัวจน
โดย
อันนี้ก็เจ็บหัว
เจ็บหัวคือกันบ่ครับ อ๋อ พี่น้องเลย
มันว่าเอาแต่เช้านี่ว่าคอยเจ็บหัว
โดยอ้าวเจ้าหน่อย เดี๋ยวพาลูกไปหาหมอแน่เดี๋ยวจะเอาเงินให้ดอก ไปเฮ็ดอันนาไปเฮ็ดทานน้ำพ่อใช่บ่ พ่อไปเฮ็ดทานอยู่ไส
พุ่นอยู่เหนือค่ะ
ไปเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดน้ำไผเฮ็ดของเขาบ่
เฮ็ดนำไอ้น้อง
อ๋อ
3-4 คนนี่
โดย
ไปเผาถ่านพี่น้องเผาถ่านนำพ่อ
ไปเฮ็ดน้ำเพิ่น พอได้ซื้อข้าวกินนะ
เมื่อยแฮงจะเป็นไข้
อ๋อได้เทื่อเท่าไรไปเฮ็ดทานนะ
อันนี้ห้ากระไป
ท่านได้ฮู้ซ้ำบ่ได้เท่าใด โดย
ยังมาฮู้หากระไป
แล้วบัดนี้หมอนี่มาได้ไรฉันนี่ไข่ไผมาส่ง
ขับรถเองนี่นะ
อ๋อรถไผนี่
รถเขาเองนี่
โดย
ขับรถเมื่อขายนะ พอซ้อนกันอายหัน
อ๋อ มันเป็นอะไรหมอน้อยนี่ก็ท่านได้ไปกวดบ่
บ่
อ๋อมันเป็นปอดปะจักเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นั่งลงนู่นล่ะ
มา
อัน
เอาตะโกเอามา
โอ้ เดี๋ยวเราบ้าไปเอาขนมมาให้กินก่อนเด้อ
ไอเลยบักน้อยนะก็
ให้ประจาเย็นเติมไหมนะ
มันแม่นแหละบาจันกับนมมาแหละนมสองแพ็คโดยนั่นแหละ
คนน้อยก็ไอเลย
โอเค
พากันไอเอาฮอกแฮกเลยพี่น้อง
เอาล่ะเอา
เอ๊ะ
ตัวยากันนมมือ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 
นับได้
อ่ะ อย่าญาติกันเด้ออย่าญาติกันเด้อแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
พอ
<laughs> อย่าญาติกันอย่าญาติกัน กินจนเจือแหละ โอ้
เอาแทแกะไป
อึกกระทึกบัดนี้
มากูแกะออนมา
เอาปันคนหลานปันคนหลานอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
<laughs>
มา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 
หมอน้อยนะก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มากูแกะมานางมีเดินนะ ตะโก แกะนางมีมานำนะนะจ๊ะ
เอาอย่าญาติกันกินกินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน โอ้ยเนาะ <laughs> กิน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  ใช่ให้อ้ายแน่ให้บักอ้ายแน่ ปันให้อ้ายแน่อ้ายผู้ใหญ่น่ะ
เอาเน้นฮะ
อ้ายยังบ่สำบายอยู่ฮะบ่มีแฮงนะฮะ โดยข้าวกินเจ้าก็ยังหลายอยู่บ่
ข้าว
แม่น จะไปขอมามื้อนั้นน่ะ
ยังสามซอก
โอ
ข้าวมัน้น่ะ
ข้าวเปลือกบ่
ว่าข้าวสาร
อ๋อจะไปขอน้ำอันน่ะน้ำไผมื้อนั้นเจ้าว่า
พุ่นอยู่บ้านอะไร
น้ำพี่น้องบ่
จ้า
โอ้ โดยทำมามื้อนั้นก็ คือว่าบ่มีข้าวกินใช่ดอก ก็เลยมื้อนี้เขาซื้อข้าวมาให้
จ้า
โดยเดี๋ยวไปเอามาให้ก่อนเด้อ
โดย
โดย
โอ้
พี่น้องเอ้ย เอาบ่เชียงสบายดีแน่ท่านได้สบายดีแล้วเจ้านะ
สบายดีพี่น้อง
แต่สิยกผู้เดียวได้บ่นี่
ได้
เอาแล้ว คือบ่นักบ่บ่เสียแอวบ่โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ธรรมดาได้บ่เสียงนี่ อ่ะทีมกันนั่นแหละทีมกันนั่นแหละ
บ่ฮักบ่นี่
ทีมกันรถ
ว่าง
โอ้ยโอเค โอเคพี่น้องเอ้ยขอบใจขอบใจบ่เสียง
ขอบใจขอบใจ
โดย ทุขอบใจขอบใจ
ขอบใจ ให้
นั่นแหละ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
หมอบักผมจิกน่ะมันบ่บอกบ่อยากฟังความนะมันรอบหน้าจะบ่เอาขนมให้กินนั่งลง นั่งลง อย่าขี้ดื้อแม่ ตะกู้ตะกู้ ตะกู้แปลว่านั่งลงเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวถึงเป็นแต่เท่านี้แหละบ่เตียงก็ได้กินข้าวเลยเพิ่นเอิ้นได้เอ้ย
จะดอย
อย่าจะโดยโอ้
จะได้
โดย
จะได้
ข้าวนี่จะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะนอนได้ซะ
เบ้
เบ้
จ้า
นอนแบะใช่ไหม
โอ้เบ้นี่นอนบ่
เบ้
เบะ
อ๋อเบ้โอเคเดี๋ยวว่าเบ้ใช่ดอกเบ้บ้านเฮามันเป็นโตนะเบ้บ้านเฮานะ
เบะ
นอนนี่เบ้พี่น้องเอ้ย โอ้เอาทีละคำก็พอเอาลายเลยบ่เดียวบ่จื้อเนาะ เดี๋ยวคือลืมพี่น้องเอ้ย เอากินน่ะนั่งกินแบบนี้แหละฮู้แบบนี้แหละเพิ่นจัง
โอ้
ผู้ใหญ่เพิ่นจังแพง เฮ็ดขี้ดื้ออายุอาญาอะไรเพิ่นบ่แพงได้ บ่ต้องขี้ดื้อเด้อ
จ้า
กินแล้วก็เก็บปวดจุบเจือห่านอย่าดึกไปทุกที่
อยู่แกวงหาหามาจุดดอชื่อโปตา
เก็บใส่ถุง กระปุกมันยังถุงยางมันก็ เอาไปจูดไฟ เก็บอายุอาญาอะไรมันหกหลายมัน
ฟังดอเด้อ
บ่งามตา เนาะ
จ้า
เอาเดี๋ยวข้อยสิเอาเงินให้เจ้าสบัดนี้อัน มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่น ฝากเงินมาให้เจ้า ซื้อข้าวมาให้กระสอบหนึ่ง เนาะ โอเคบัดนี้ ข้อยสิมอบเงินให้เจ้านี่600,000 กีบเด้อเอ้ยเด้อ
600,000
เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย
สุดยอด
เพิ่นก็ บ่บอกชื่อพี่น้องเลยเนาะ
ดีใจนำลาวพี่น้อง
เพิ่นเขียนมาให้มีแต่ว่าให้ซื้อข้าวสารแล้วก็ ให้เอาเงินให้เราพี่น้องเลยเนาะ จำนวน600,000 กีบ ในนี่แหละแล้วก็เป็นเงินของพี่โชคนำแน่พี่น้องเอ้ย ฝากให้เจ้านะอวยพรให้ เพิ่นในเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
600,000 ก็ 2,000
600,000 กีบไว้พาลูกแล้วก็ไปหา
2,000 บาท
หมอเด้อ
600,000
เอาเอ้ยเอา ตบมืออวยพรให้เพิ่นแน่ขอบมกขอบใจเพิ่นแน่
ຂອບໃຈເດີ ໃຫ້ລວຍໆເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ເດີ ຕໍ່ໜ້າໄປ
ໂດ
ໃຫ້ຢູ່ສະດวก ໃຫ້ຢູ່ສະບາຍເດີ
ໂດย
ບໍ່ເປັນວ່າຫຼາຍ.
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสาธุเนาะ
จ้า
ขอพาลูกไปหาหมอซะเด้อให้ดีให้เซาไวๆ
เจ้า เอาละนะ
โดยแล้วบ่าวกลับก่อนบัดนี้ล่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายดู
เอาละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาปลดไม้มาให้ข่อยแน่ในค้อเจ้าน่ะ
โอ นี่แหละ
มาพี่ล่ะ โอเคเอาเข้าไว้เด้อข้าวสารเด้อ
บ่ทำไปเบิ่งพระ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็บ่เตียงได้มอบข้าวแล้วก็เงินให้เราเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่เตียงซื้อหยังมาหลายเนาะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็ ข้าวแล้วก็ซองมาก็เงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินนี่ก็ทุกอย่างหั่นแหละเนาะต้องใช้เงินนี่แหละ คือลูกเราก็เป็นไข้บ่สบายอยู่ถ้าบ่มีเงินก็ คือว่าจบแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นก็ต้องใช้เงินเนาะ
แม่น ลูกแม่อ้ายน้องตอนนี้เป็นไข้อยู่ 3คนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ที่ซักหืดซักยาให้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเงินก็แม่นแล้ว
เป็นไข้อยู่ 3 คนตอนนี้
เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ บ่เตียงก็ได้มอบเงินให้เพิ่น600,000 กีบหรือว่าประมาณ 2,000 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ข้าวสารให้เรากระสอบหนึงเนาะ ไว้ให้เราได้อยู่ได้กินกับลูกกับเต้าเราพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ส่งมาให้บ่เตียงเนาะแบบนี้เพิ่นเขียนมาให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้บอกชื่อบ่เตียงถามไปเพิ่นก็ อ่านอยู่แต่บ่ตอบมาเนาะว่าชื่อผู้ใหญ่ใจดีนี่ชื่อจังใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่าจะบ่ให้ออกชื่อหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ปิดทองหลังพระพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็ชื่อพี่โชคเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยคือกันขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมากะขอให้พ่อแม่พี่น้องจงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงคือกันพี่น้องเอ้ยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุทุกคนเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเนาะช่วงฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ไกลอยู่เมืองพีนพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ฝนสิตกฝนสิตก
ก็ไกลอยู่พอสมควรจากบ้านบ่เตียงมาพี่ก็ประมาณ120กิโลหรือว่า 120ลักนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ 120 โล
ก็ไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มา3คนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกช่วงนี้เนาะเบิ่งจากสภาพรถบ่เตียงก็แล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่า ลุยอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โตใกล้สิเข้ายามฝนเลย อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ไปทีมงาน โอเคพี่น้องเอ้ยสิออกเดินทางนำกันบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอเคนะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนก็จบลงไปตินที่เฮียบห้อยพี่น้องโอ้ยครอบครัวมันนี่ สุดยอดเลยพี่น้องครอบครัวคนนี้ คือแบบ รอบที่แล้วแม่เราเป็นไข้นะพี่น้อง มารอบนี้3คนเลยพี่น้องเป็นไข้มานี่จักเป็นไข้หรือติดโควิดก็บ่จักนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้โรคมันก็ยังระบาดอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่มีกินลูกยังเป็นไข้อีกบัดนี้พี่น้องตัวเองก็ยังเป็นไข้คือกันแม่ก็ได้ อ่ะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เราหายไวๆนะพี่น้องเนาะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องอย่าได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า